วงการบันเทิงกับวงการศาลเนี่ยบอกเลยครับ ไม่เคยเงียบจริง ๆ วันนี้มีเรื่องที่ต้องเรียกว่าช็อกวงการ และเป็นอุทาหรณ์สำคัญสำหรับคนเล่นโซเชียลทุกคน เรื่องมันคือแบบนี้ครับ ปูมัณฑนา อดีตนักแสดงชื่อดังกำลังเจอศึกหนักที่สุดในชีวิต ไม่ใช่แค่โดนฟ้องธรรมดา แต่โดนฟ้องจากพิธีกรตัวพ่อของประเทศ หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย และที่พีคกว่านั้นคืออะไรครับ พี่หนุ่มไม่ต้องการเงิน ไม่เอาสักบาทเดียว ทนายความประกาศชัด ไม่เรียกค่าเสียหาย เอาอย่างเดียวคือ โทษจำคุก นี่ไม่ใช่การฟ้องเพื่อเงิน แต่มันคือการฟ้องเพื่อสั่งสอน และเอาให้เป็นเยี่ยงอย่างกับสังคม ต้นเรื่องทั้งหมดมันเริ่มจากการโพสต์ และการกล่าวหาบนโลกโซเชียลมีเดีย แม้ทางปูมัณฑนาจะออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้โพสต์ด่าพี่หนุ่มโดยตรง แต่ฝั่งพี่หนุ่มและทีมทนาย ยืนยันชัด มีหลักฐาน เข้าข่ายหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ซึ่งเป็นคดีอาญา โทษหนักครับ คนที่รับหน้าเสือเดินเรื่องทั้งหมดคือ ทนายตุ๋ย พรศักดิ์วิภาสอาภานนท์ผู้รับมอบอำนาจจากพี่หนุ่ม และการฟ้องครั้งนี้ไม่ใช่คดีเดียวจบ แต่เป็นการฟ้องแบบจัดหนักจัดเต็ม สาเหตุที่พี่หนุ่มเอาจริงขนาดนี้ เพราะการกล่าวหาที่เกิดขึ้น มันกระทบชื่อเสียงและหน้าที่การงานโดยตรง ในฐานะพิธีกรที่ต้องรักษาความน่าเชื่อถือ ปล่อยผ่านไม่ได้ครับ ฟังให้ดีนะครับ นี่ไม่ใช่คดีเดียว แต่เป็นการฟ้องแบบรัวๆ จนปูมัณฑนายอมรับเองว่า ตอนนี้มีคดีติดตัว รวมแล้วถึง สิบเก้า คดี และจุดที่ทำให้เรื่องนี้สะเทือนทั้งวงการคือคำประกาศชัดๆ ผ่านปากทนายตุ๋ยว่า ไม่เรียกเงิน ไม่สนว่ามีหรือไม่มี เอาโทษติดคุกอย่างเดียวทำไมพี่หนุ่มถึงไม่เอาเงิน หนึ่ง เงินไม่คุ้มกับความเสียหายทางชื่อเสียง สอง ต้องการบทเรียน ให้สังคมรู้ว่าการหมิ่นประมาทออนไลน์ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ สาม ถ้าเรียกเงินก็ไม่รู้ว่าจะมีจ่ายหรือไม่ ดังนั้นเอาทางอาญาคือชัดที่สุด และยังไม่หมดแค่นั้น ทนายตุ๋ยประกาศอีกว่า ทุกคดีที่ศาลรับฟ้องและมีมูล จะยื่นคัดค้านการประกันตัวทุกคดี นั่นหมายความว่าอะไรครับ ถ้าศาลไม่ให้ประกัน อาจจ่อคุกตั้งแต่ชั้นศาล ขณะที่ฝั่งพี่หนุ่มเดินหน้าเต็มสูบ ฝั่งปูมัณฑนาก็ยอมรับว่าเครียดจัด ไม่เคยมีคดี แต่ต้องขึ้นศาลแทบทุกวัน เธอยืนยันว่าจะสู้เต็มที่ ไม่ไกล่เกลี่ย และยังอ้างว่าถูกตะโกนด่าที่ศาล ซึ่งประเด็นนี้ต้องติดตามกันต่อ คดีนี้ไม่ใช่แค่ดาราฟ้องกันธรรมดา แต่มันคืออุทาหรณ์สำคัญของยุคโซเชียล การพิมพ์ การโพสต์ การแชร์ หรือการกล่าวหาใครก็ตาม มันไม่ใช่แค่การระบาย แต่มันคือการโฆษณาที่มีผลทางอาญา เมื่อคนอย่างหนุ่มกรรชัยเลือกไม่เอาเงิน แต่เอาโทษจำคุก มันสะท้อนชัดว่า ยุคนี้การหมิ่นประมาทออนไลน์ ราคาที่ต้องจ่ายไม่ใช่แค่เงิน แต่คืออิสรภาพ เฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับพี่หนุ่ม มีการยื่นฟ้องแล้ว สาม คดี ยี่สิบสี่ กรรม และเตรียมฟ้องเพิ่มอีก สอง คดี สิบห้า กรรม รวมทั้งหมด ห้า คดี สามสิบเก้า กรรม ถ้าศาลตัดสินว่าผิดจริงทุกข้อหา โทษมันจะทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ